สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึงนักสะสมมือเก่ามือใหม่และมือสมัครเล่นทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้แซบยุงลุงบัวนะครับจะพาเพื่อนๆมาชม ธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทในรัชกาลที่สิบ ซึ่งก็เป็นธนบัตรเลขสวยอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เป็นธนบัตร เลขกระจกนะครับ ซึ่งมีเลขสามตัวหน้า และสามตัวท้าย ที่เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับและก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเป็นลักษณะสะท้อน จาก ด้านหนึ่งมายังอีกด้านหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เขาเรียกกันว่าเลขกระจกนะครับ ธนบัตรชนิดนี้นะครับลักษณะนี้ มีให้เห็นน้อยพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ต้องสังเกตและก็จะต้องผ่านการคัดกรองวันแล้ววันเล่านะครับกว่าจะพบเจอแต่ละฉบับ เพราะฉะนั้นนะครับดังนั้น ธนบัตรแบบนี้นะครับจึงมีราคาสูง เป็นที่ต้องการของนักสะสม หากเพื่อนๆคนไหนพบเจอ หรือเพื่อนๆคนไหนเก็บสะสมเอาไว้นะครับ แงะกระปุกด่วนนะครับ เคาะกระปุกด่วนนะครับเพื่อนๆนะครับ ราคาตอนนี้กำลังพุ่งนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบนะครับเพื่อนๆในรัชกาลที่สิบนะครับหรือรวมถึงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ยังเป็นที่ต้องการของนักสะสมอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ ที่ YouTube Channel ช่องนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสวัสดีครับ